ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ด ในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนรกกัน รัฐเศษตอนนี้และเสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียงหนีนรกอย่างเดียว แต่การหนีนรกบรรดาท่านพุทธบริษัท ในตอนต้นๆได้พูดท่านรายละเอียดมาแล้ว ตอนนี้ไปเพื่อไม่ไม่ไม่เป็นการเปลืองเวลา ก็พวกขอพูดย้ำสั้นๆว่าคติของบุคคลที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่ง มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตาย แต่ได้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอน อย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่ อาจจะตายเสียวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้งสี่แน่ จุดที่จะไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลย หลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ แล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่ง ก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีศีลห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าทุกคนหนีนรกได้แน่ แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ คำว่าอารมณ์อย่าปล่อยให้อารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาข้องใจ เรื่องความกังวลนิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจ อย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้ว ท่านไม่ได้ปรามาสพระไตรสรณาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศีล แต่ว่าต้องไปอบายภูมิว่าจิตมีอารมณ์กลุ้มหรือหลงผิด ข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ไปก็จะขอนำอพุทธานุสติกรรมฐานมาคุยกัน เพราะว่าการคิดถึงความตายได้คิดอย่างเดียว เราจะต้องตายหมดที่หมายในการจะพึงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิด คนเราถ้าจะออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไป และก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิม ไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิม ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ตายจากความเป็นคน จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดี เป็นเปรตก็ดี เป็นอสุรกายก็ดี เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี ทั้งสี่ประการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทุน เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตาม ความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกัน รูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกของจิตใจไม่เท่ากัน คนนี่แปลว่ายุ่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆไม่ยอมปฏิบัติปฏิบัติในด้านของความดีจริงจัง อย่างที่จะรักษาศีลก็รักษาศีลไม่จริง ทำให้ผีศีลหัวเต่าผุบเข้าผุบออก รักษาบ้างไม่รักษาบ้างสิกขาบทแค่ห้าประการ ก็ถือว่าอย่างนั้นจำเป็นอย่างนี้จำเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามศีลก็ขาดสังคม คนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคม อย่างนี้เขาเรียกกันว่าคน สำหรับมนุษย์ท่านแปลว่าใจสูงคนนี้แปลว่ายุ่ง ถ้าปฏิบัติในศีลในธรรมไม่ได้ก็มีแต่ความยุ่ง สำหรับมนุษย์แปลว่าใจสูง คนที่มีใจสูงคือมีกรรมบทสิบประการครบถ้วน คือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบถ้วน ทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียด และก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางใจไม่คิดย่ายอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ไม่คิดจองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับนับถือความจริงที่เป็นเหตุบันดาลนะบันดาลให้มีความสุข อารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ ขอประทานอภัยเถอะบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ท่านนั้นหลายกำลังฟังอยู่นี่ ท่านลองวัดกำลังใจของท่านดูทีหรือว่าเวลานี้นะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคน หากว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านจะน้อยไป ได้กำลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกิน เกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไม่ได้ เรื่องนี้ยังไม่พูดกัน ไม่ช้าไม่กี่วันก็ได้พบกัน วันนี้มาพูดกันถึงพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะว่า สังโยชน์ทั้งสามรายการ เมื่อใช้มรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้ว ต่อไปก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานอีกสามรายการ แล้วก็มีศีลานุสติขั้นสุดท้าย นี่เป็นเรื่องคุยความจำเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้โปรดทราบการตัดสังโยชน์พระพุทธเจ้าบอกว่าสังโยชน์สามรายการนะ ไม่มีอะไรหนัก เป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้จะปฏิบัติกันด้านเบาๆสำหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบ ต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านจะคิดว่าพระวัดท่าซุง มีแต่ความเกียจคร้านปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับ ถ้าคนขี้เกียจ แล้วได้เงินเดือนมากๆทำงานเบาๆได้เงินเดือนมากๆอย่างนี้ก็ดี ก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ว่าได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ ก็พอใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามี เป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อย มีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบทมาจากพระไตรปิฎก ในเมื่อทางพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆก็ปฏิบัติเบาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎก ท่านทั้งหลายจะหาว่าโง่เง่าเต่าตุ่นยังไงก็สั่ง เห็นว่าการบวชหรือการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่ แต่ถ้าว่าคนโง่ตามพระไตรปิฎก ท่านไปนิพพานกันนับไม่ถ้วนแล้ว จึงของยอมโง่ตามนี้ มาว่ากันถึงพุทธานุสติกรรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ความจริง คำว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึง ไม่ต้องใช้กำลังมาก ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท สามารถทรงกำลังใจได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะ ข้อนี้บรรดาขอบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืม การใช้คำว่าเคารพและนับถือ แต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกัน อย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกัน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกัน อย่างนี้ความฟังง่ายดี อย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่เหลือเกิน ศิษย์ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆแต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟัง ครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกศิษย์ไม่ยอมเชื่อฟัง อย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เรียกคนนับถือกัน เขาเรียกคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน อย่างนี้สบายใจมบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าจะพูดกันอย่างนี้ถ้าจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อน ว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินัย คำว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีล พระธรรมคือการแนะนำให้ปฏิบัติในด้านของความดี ต้องดูว่าท่านผู้นั้น ท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนา ก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงจัง หรือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนอย่างนี้ไม่ได้ ว่าท่านไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหา ท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่ เว้นไว้แต่นักบวชอย่างอาตมา นักบวชแบบอาตมานี่โกนหัวโกนคิ้ว ห่มผ้าเหลือง นั่นก็อยู่วัดอยู่วา ความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเอง ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยง ข้าวท่านอาหารท่านก็เลี้ยง ที่อยู่ท่านก็สร้างให้ ยารักษาโรคท่านก็ซื้อให้ ผ้าผ่อนท่าสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมด ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าญาโยมพุทธบริษัท คิดว่าอาตมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านทุกอย่าง ถ้ามาเอิญอาตมาไปพลิกล็อกก็หมายความว่า ไปฝ่าฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็โกหกบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่าอาตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้โน่นให้นี่ตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างนี้ถือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน คืออกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ ถ้าไม่ได้อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใช้ อันดับแรกเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อน ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณ ตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชน หรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมด ต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นมาก็ อกตัญญูไม่รู้คุณท่าน ที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอกตัญญูในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลย ก็ต้องถือว่าเป็นคนเลว นี่การยอมรับนับถือบรรดาแต่พุทธบริษัท ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วย และก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านด้วย สิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทำสิ่งใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดของความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริง แต่ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในด้านศีลก็ดีในด้านธรรมก็ดี คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีถึง แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ ก็ไม่จำเป็นต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทำอย่างนั้น อย่าปฏิบัติเกินกำลัง และตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้า ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐาน ที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริง มีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ ตามพระบาลีว่าสัพพปาปัสสะกรณัง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่าง กุศลสูปสมทา จงทำแต่ความดี พระจิตตปริโยทปันนังต้องทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานุสาสนัง พระองค์ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด เราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีล สิ่งใดที่ทรงแนะนำให้ทำคือปฏิบัติตามศีล สิ่งใดที่ทำจิตใจผ่องใสคือทำจิตว่างจากนิวรณ์ อันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา สำหรับสมถะภาวนาก็ดีวิปัสสนาภาวนาก็ดีมีมากเหลือเกิน มีมากด้วยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐาน คำว่าพุทธานุสติ เรียกว่าตามนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์ จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาด ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรหนัก เพราะการตัดสัญญาสามรายการไม่มีอารมณ์หนัก แต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยๆอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดที่กำลังกำลังใจเราชอบคิด แล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า ตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างยังไงมีความดียังไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งหลาย อย่านึกไม่ออกว่าโอ้โหความดีพระพุทธเจ้านี่เยอะแยะมาก จะเอาตรงไหนกันดี ก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาสามรายการนี่เบามากใช้อารมณ์เบาๆ สำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพจักขุญาณหรือไม่ได้มโนมยิทธิ คำว่าทิพจักขุญาณเป็นหลักสูตรของวิชาสาม ถ้ามโนมยิทธิเป็นหลักสูตรของอภิญญา เวลานี้คนได้กันนับแสน อาตมาก็ปลื้มใจ ท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องวาดไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิต จับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลย จะเอาพระรูปโฉมตอนที่พระพุทธเจ้าเป็นหนุ่ม สมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพาน หรือว่าจะจับพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ ทำจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ ใจเราก็มีแต่ความสุขมีใจจิตใจรื่นเริง ความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบา แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพยจักขุญาณ และก็ท่านที่ไม่ได้มโนมยิทธิ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปัญญา ก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูป หรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้ หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุด จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบายใจ นึกวาดภาพตั้งใจเห็น ว่าพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสียอะไรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตาม เอาเพียงแค่แบบสบายสบายใจ ถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุข ถ้าพระพุทธรูป ที่อยู่ไกลนึกไม่ออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใกล้ๆไม่ต้องหลับตาก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้ เอากันแค่สบายใจ สมมติว่าท่านหลับตากระอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมาก ถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพพระพุทธรูป แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านสีอะไร ให้การที่เขาทำทำแบบไหน ถ้าแบบนี้อารมณ์ฟุ้งเกินไปก็ลืมตา ลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพ ดูหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดี มีจิตใจสดชื่น ขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส และจิตก็ว่างจากนิวรณ์ ต้องว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุข ท่านเรียกว่าสมาธิ เพราะคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้น จิตใจคิดตามไม่ดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิด นี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว อาการทรงตัวนี่บรรดาแต่พุทธบริษัท ท่านให้ใช้คำภาวนาและลมหายใจควบ คือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทโธ แต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่ายังไงก็ตามก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานเหมือนกัน อันดับแรกใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธ เวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธ แต่การให้ใจนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อย่าบังคับลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติ จะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาเป็นเรื่องของร่างกาย เพียงแต่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างนี้ชื่อว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน คือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจ ถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่ เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลส จิตก็ว่างจากนิวรณ์มีอารมณ์เป็นสมาธิ นี้ต่อไปถ้าเรานึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไป การนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานิสงส์จะน้อย ก็ใช้คำภาวนาควบคู่ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธ เวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธ ทำไปเรื่อยๆทำแบบใจสบายๆอารมณ์ทำแค่อารมณ์ใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึก ถ้าตั้งเวลาว่าต้องการสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นจะเอาดีไม่ได้ ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านยังถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ้ม แทนที่จะเป็นผลดีกลับเป็นผลร้าย ถ้าจะถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลย ใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุข ขณะใดถ้ายังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ไม่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีอารมณ์อื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้ แต่ถ้าว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี เราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนั้นไม่ได้ ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิด จิตที่ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดกาลตลอดสมัย คิดมาอย่างนี้มาหลายอสงไขยกัป แล้วก็เราจะมานั่งบังคับ ว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก จงรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กลุ้มจะเกิด เมื่อขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี ภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะใช้ได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีอย่างมาก วันเดียวก็จิตไปคิดโน่นบ้างคิดนี่บ้างที่เรียกว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรารู้ตัวว่านี่ซ่านออกนอกโลกนอกทานไปแล้ว แล้วก็หวนกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่ เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตาม ให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธอย่างนี้ใช้ได้ สลับกันไปสลับกันมา แต่ปรากฏว่าถ้าอารมณ์เริ่มจะซ่านทนไม่ไหว เกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านลมหายใจก็ไม่เอา คำภาวนาก็ไม่เอา อย่างนี้จะทำยังไง การแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านของพระพุทธเจ้าในวิสุทธิมรรคมีอยู่สองอย่าง ถ้าซ่านเกินไปบังคับมาอยู่ให้เลิกเสียเลย เลิกเลยปล่อยใจตามสบายจะไปดูหนังดูละคร ดูโทรทัศน์นั่งโขกหมากรุกชาวบ้านคงไม่เล่นหมากรุกหรอกมั้ง เอาไม่เล่นหมากรุกอย่าเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกัน ไปเล่นไพ่เพลินเกินไปตำรวจจะจับเสียสตังค์ จะร้องรำทำเพลงยังไงก็ช่าง จะมานั่งนึกว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วปล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นัก ถ้าความดีถ้าเราฝืนในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันจะกลายเป็นอารมณ์ร้าย แต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไม่อยู่เราก็ต้องการจะบังคับ มันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิด ในตอนนี้และโรคประสาทจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ก็บอกว่าทำสมาธิแล้วบ้าทำสมาธิแล้วบ้าก็ใช้อารมณ์แบบนี้ บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติ ไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกิน อย่างนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้าขัดคำสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงละส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคการทรมานกายทรมานใจ สองกามสุขานิการนุโยคย่อหย่อนเกินไปหรืออยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้ง ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบาย แล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายเราก็เลิกเวลาใหม่ทำทำกันใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทำกันแค่กำไรไม่ใช่ขาดทุน ถ้าถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนำตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตาม ท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดแล้วก็เชิญคิดไปเหมือนคนฝึกม้าพยศ ม้าพยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมันเลย มันจะวิ่งไปไหนไปวิ่งไปพอหมดแรงเมื่อไหร่ เราลากเข้าเส้นทางบังคับมันจะตามใจเราข้อนี้ฉันใด ถ้ากำลังใจฟุ้งซ่านบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์ มันจะคิดไปอย่างนานไม่เกินสิบห้านาที พอกลับเข้ามาทีมันหยุดตอนนี้จับอนาปานุสติคือลมหายใจเขาออก กับคำภาวนามันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เรียกว่าถ้าจะหลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนัก อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้ว ก็จำต้องลาก่อนสำหรับวันนี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี